คือหลังนี้ครับพี่วินลูกค้ากังวลว่าอ่าผนังเนี่ยถ้าอยู่ไปนานๆครับมันจะแตกร้าวเป็นรอยยาวครับพี่
แต่บ้านทุกโครงการของเราอะครับผนังเราจะเตรียมพื้นผิวทำความสะอาดก่อนทุกหลังก่อนฉาบหายห่วงได้เลยครับ
ครับ
เป็นผมอะนะ ผมฉาบได้เลย เริ่มได้เลยไม่ต้องเสียเวลา
ส่วนเนื้อปูนฉาบอะครับต้องลื่นเนียนส่วนผสมของปูนคอนกรีตอะครับจะต้องใช้หนึ่งส่วนทรายละเอียด
ครับพี่ ครับ
สองจุดห้า ส่วนแล้วน้ำเราค่อยๆเติมผสมเพื่อการยึดเกาะที่ดีของปูน
ครับ
โห เราก็เป็นช่างอยู่แล้ว กะเอาเองก็ได้ ปูนหินดินทรายผสมให้ข้นก็ใช้ได้แล้ว
ไม่เนียน
เวลาฉาบก็ปาดขึ้นปาดลงอ่ะ พอกหนาๆผนังก็แข็งแรงแล้ว
ยิ่งไม่เนียน
ผมก็ว่าไม่เนียน
ฉาบเสร็จเกลี่ยให้เรียบทิ้งให้เนียน สวย
ไม่เนียนไม่เนียนสุดๆไม่ได้สิฉาบปาดต่อเนื่องเพื่อผิวที่เรียบเนียน
ผมก็ว่ามันหยาบไปนะครับ
ดูสิ บ้านผมอ่ะ ผมทำเองยังไม่เห็นมีปัญหาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย บ้านร้าวผนังแตกเป็นไปได้ไงเนี่ย
ทุกขั้นตอนดูแลด้วยทีมรีโนเวทมืออาชีพมากประสบการณ์
Capital Asset เพื่อทุกบ้านมั่นคงลูกบ้านมั่นใจ